สวัสดี
สวัสดีครับ กูผิดอะไรอีกเนี่ย
กูเจ็บตีนว่ะ
น่ารังเกียจ
รังเกียจพ่อมึงเนี่ยผมจะบอกก่อนว่าณวันนี้นะครับ
ว่า ดีนี่ครับครับ
เฟซผมโดนแบนนะครับผม
เฟซผมโดนแบนครับครับครับ แอคคม
ยินดีทุกคนต้อนรับเข้าสู่รายการติมครัวใหญ่ เพื่อนครับวันนี้เราจะทำเมนูลาบเลือด
ใช่มันเรียกได้สองอย่างลาบเลือดกับลาบก้อย yeah
เราทำลาบเลือดกับ
โชติยิ้มให้กำลังใจผมหน่อยเพื่อน โถฟันโคตรเหลืองไอสัตว์
เพื่อนครับแล้วก็มีหนังควาย
ไม่ภาษาอีสานเขาเรียก
ผมอยากเห็นพี่จูบกันครับ
แม่งขี้มูกมึงมายันนี่ไอ้เหี้ย
น่ารังเกียจ
แต่ผมจะบอกก่อนนะเพื่อนว่าหนังควายไม่มีนะครับก็เลยซื้อหนังวัวมาแทนแต่เราจะเอามาจี่ว่ามันทำได้ก็คือเราจะเอาหนังวัวมาทำยำ
ตอนแรกเราคิดว่าจะทำไอ้นี่หนังควายจี่
แต่หนังควายหมดวันนี้เพื่อนเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราเริ่มกันเลยดีกว่าเพื่อนทำอะไรก่อน
นั่นน่ะดิ
สโลว่าสวัสดีครับ เอเลี่ยนหรือเปล่านี่ พักเนื้อก่อน
กูพักนานเนี่ยไอ้เหี้ยจะเน่าเนี่ย
จนแมลงวันมาตอมและไอ้เหี้ยซอยเนื้อไอ้มึงมาชุบชุบเช้งกับพี่ก่อนมาชนะอยู่หน้าเตา
ชุบชุบเช็ค
ชุบชุบ โอเคเพื่อนครับลาบเลือดเราทำอะไรบ้างครับผมซื้อของมาครบเลยเพื่อนมี มันซีแดกได้ปะ
ได้อยู่
อีเหี้ยกูแค่แกะออกมานะกูดมอีก หั่นเนื้อหั่นให้มันเล็กๆหรอครับเพื่อน
แม่งกับบ่พ้นกูคือเก่าปะฮามึง
เอาคนอีสานเด้
แมน
แมนบอ
แมนยูเอาพอกินนะเพื่อน
หั่นเนื้อ ซอยผัก แต่ก่อนซอยผักซอยกันก่อน
ไอ้วัตถุดิบหลักเขาจะเรียกว่าอันนี้จะเรียกว่า
เฮ้ยอันนี้กินได้จริงๆเหรอเนี่ย
อันนี้เรียกผ้าคีริ้ว
อ๋อมันเลยสกปรกเหรอ
ไม่เออว่ะเอาความเป็นจริงอ่ะอันนี้มันต้องทำให้สุกก่อนนิดนึงคั่ว
เฮ้ย จริงเหรอ
ไปนอนก่อนตื่นมาค่อยทำครับเดี๋ยว
แต่เนื้อไม่ต้องสุก
เพื่อนครับผ้าคีริ้วต้องเอามาต้มก่อนเหรอ
ไม่เชิงว่าต้มคั่ว
ฮะ
เขาว่าคนกินเนื้อสดจะเป็นไข้หูดับนะ
เฮ้ย
นั่น
มึงอะสรรหาจะบอกวัตถุดิบหลักก่อน
คือผ้าคีริ้ว
แย่นี่คือผ้าคีริ้วอันที่สองก็คือเนื้อวัว
เงี้ยวัว
อันที่สามนี่ได้มาพอประมาณเพราะว่า
เขาบอกว่าเอาตับแบ่งไปด้วยไหมคือมึงแบ่งให้กูจริงๆอ่ะอีเหี้ยมึงให้กูทำไมเนี่ย
อันนี้จะเป็นตับเพื่อนแล้วอย่างแรกขอหั่นอันนี้ก่อนหั่นนี้เอาไปต้มก่อนเด้อ
ไม่เอาไปต้มก่อนเหรอแล้วค่อยมาหั่น
มันร้อนไหม
ไม่โอ้โห มือมึงอะ EP ที่แล้วมึงยังเอาไปคนกระทะ ฮ่าฮ่ามึงกลัวร้อนหน่อยโล ให้กูถาม
ดับคาวครับพี่มีเกลือไหม
พูดถ้าพูดถึงเรื่องเกินเลยมีบางคนนึงอ่ะเขาเดินมาซื้อของร้านลุงแปะบางก็เดินมาบอกลุงครับลุงครับขอซื้อเค็มมีเค็มไหมลุงแปะก็เดินไปหรือจะเอาอะไรหรือจะเอาอะไรก็ไปหยิบเกลือมานี่เค็มไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับเค็มเค็มนี่แล้วลุงก็หยิบ น้ำปลามา
อ่ะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับหรือจะเอาอะไรเค็มครับเค็มหรือเดินไปดูเองเลยทีนี้บังก็เดินไปดูเองเลยแล้วก็หยิบมาหยิบเข็มมาแล้วลุงก็บอกว่านี่ไม่ใช่เข็มนี่เข็ม
ฮ่า ฮ่า ฮ่า
โลต้มเนื้อ
ฮ่า
พอแล้วโลเพื่อนครับกูจะบอกว่านี่คือ first time ของกูครั้งแรกที่เราจะกินลาบเลือดกันของโลเคยกินมาหรือยัง
เคยกินอยู่นิดนึง
ที่ริ้วที่มึงทำ
ป่ะ
จะเล่นอะไร
มันคือที่เก็บขี้วัว
เฮ้ยอันนี้คือที่เก็บขี้วัวเหรอ
อยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้ๆใช้หลายเลยใช้หลายเลย
ไอ้นี่คือ สาลายซับหลาย
yeah
ไอ้ดมดิ พอเพื่อนครับต้มประมาณกี่ชั่วโมงครับ
เขาบอกให้ลวกพอ
ไอ้เจ้าเว่าหรือไอ้เว่า
ไอ้เว่าอะไร
ไอ้เจ้าเว่าหรือไอ้เว่า
เจ้าเว่าให้อาย
เฮ้ยเห็นไหม
กูเห็นเพื่อน
ไอ้สัส
ดันไปเกี่ยวกางเกงในมาด้วยไอ้เหี้ย
โอ้โหสัตว์อันกันน้อยนึง ไอ้เหี้ย
เห็นหมดเลย49ชัดเจน39
ไอ้สัสเพื่อนครับกูว่าเดี๋ยวกูจะหายไปจากโลกโซเชียลนะ เล็กดกครับติมบ้า ไอ้โลดูมันกูเลยไอ้เหี้ย
ผมลวกเสร็จแล้วผมก็จะเอามาหั่นเป็นชิ้นพอดีคำนะครับ
ฮัลโหลครับ
ถ้าไม่มี
สำหรับใครที่อยากได้คลิปนะครับทักมาได้เลยในดิสราคาทั้งหมด 59 บาทนะครับ
เฮ้ยทำไมกูมีค่า9 บาทเองเหรอวะไอ้เหี้ยเนี่ย
ครับเพื่อนผมหั่นเสร็จแล้วเราก็จะพักไว้ก่อนนะครับแล้วก็จะหั่นตับต่อเลยเพื่อนหั่นแบบว่าชิ้นแบบเล็กๆหั่นตับเสร็จแล้วเพื่อนแล้วเราก็พักไว้เหมือนกันไว้ในถ้วยนี้แหละ
หนูว่าหนูเห็นหนอนชาโค
โอ้น้องจูดี้ ไอ้โล กูว่าอะไรนี่ไม่ต้องทำเหี้ยอะไรแดกแล้วมึงพูดถึงกูเนี่ยไอ้เหี้ย
แล้วต่อไปเราก็จะหั่นเนื้อวัวต่อนะครับเพื่อน
อ่ะแล้วนี้เราไม่เอาไปต้มเหรอ
ไม่ต้องครับอันนี้ต้องแบบดิบๆ
เพื่อนครับตอนนี้หั่นพักที่ริ้วเสร็จแล้วครับไอ้นี่ดำดำกว่าของกูนะของกูไม่ดำไอ้ควายดำปะวะโลเมื่อกี้
ดำเนื้อต้องหั่นแบบชิ้นเล็กๆนะเพื่อนแบบว่าเดี๋ยวผมหั่นให้ดูหั่นประมาณนี้ ประมาณนี้จริงๆ
เออจริงเหรอโอเคตอนนี้เรากำลังจะซอยเนื้อคือสีแดงได้บนนี่
จริง ได้อยู่
เอ้ยเดี๋ยวพี่จี่หนังรอไหม
เออได้มา
หรือว่าเราต้องไปต้มก่อนวะเขาต้มมาแล้วนี่
เพื่อนมีอะไรจะเซอร์ไพรส์
อะไรอ่ะ
กูเห็นมานานแล้วว่ากางเกงในแดงยังมีใครล้มใครคอนเซ็ปต์ใหม่ผม
เฮีย
ป่า49
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เดี๋ยวกูได้ลงไลฟ์ไปอีกเนี่ย
พี่ติม ผมเห็นของพี่แล้วอยากอมครับ
เฮ้ยกลัวได้นะเพื่อนนี่เดี๋ยวเราจะเอาไปทุบใช่ปะโลเพื่อนเขาเอาไม้ไหม้เลยใช่ไหมโอเค
โอ้โหเฮ้ยเต็ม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 ไอ้เหี้ยเต็ม
เอาจริงๆ ติมมันกินไม่ได้นะ
เพื่อนบอกเอาไม้ไหม้เลย
เพื่อนถ้าเผาแบบนั้นมันจะมีแก๊สติดแล้วมันจะมีสารติดค้างระวังตายนะ
จริงเหรอ
เอาเฮียจริงเหรอ
อันนี้ก็จะเป็นเนื้อที่ผมหั่นนะครับเพื่อนมันจะประมาณนี้มันจะแบบเล็กๆเราควรใส่หม้อนี้ดีกว่าไหม
อันนี้รวมเลยไหม ทิ้งเงินหน่อยครับเพื่อนครับชิบหายแล้วมันจะทำได้จริงๆไหมไอโลมันกินได้จริงไหมเนี่ย
จักแล้ว
เอ้าไอ้เฮีย
เฮ้ยต้องลองดู
แม่กระดอลุดอ่ะ
ลูกก็ตัดทิ้งไปเลย
ผักอันแรกที่เราจะเอามาใส่ก็จะเป็น
โหระพา
ผ่าพอมึงอะ
สาระแหน่
ยา
เสือก
ทำไมอ่ะ
สาระแหน่
อันนี้ใบอะไรนะครับโล
เสือก
ใส่เข้าไปเพื่อนเฮียกินได้จริงไหมเนี่ยแล้วก็เอาน้ำราบเลือดมาโรยอะนะ
ไม่ครับสาระแหน่ใส่ท้ายครับ
อ๋อใช่เหรอ
เป็นไหมเนี่ย
เป็นดิ
เป็นอะไร
เป็นเกย์ผักชี
ต่อไปเราจะซอยต้นหอม
ซอยเหรอโล
เฮ้ย
อะไร
ไป
ไอ้โล ไอ้โล คือกูมีเรื่องมาเล่าให้ฟังเพื่อนมีเรื่องเล่าอีกแล้วคืนนี้เรื่องเล่าผี
โอ้ยเฮียน่ากลัวว่ะ
พี่จะมาเล่าให้ฟังคือมันมีทางสามแพร่งอยู่ทางนึงแต่มันเป็นทางตรงเลยนะพี่จะบอกว่ามันเป็นที่แบบทิ้งสารกันไว้อะ
อ๋อทิ้งแบบสาร
แบบเปลี่ยวๆเลยทีเนี้ยมีผีทั้งสองฝั่งใช่ไหมมีผีอยู่สองฝั่งเอาอย่างงี้ดีกว่ามีผีฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาทีเนี้ยผีฝั่งซ้ายก็บอกว่าไอ้เหี้ยมึงตายเพราะอะไรวะบอกไอ้ฝั่งขวานะไอ้ฝั่งขวาก็บอกว่ากูโดนฆ่าตายแล้วมึงล่ะไอ้ฝั่งซ้ายและไอ้ฝั่งซ้ายก็บอกว่ากูก็โดนฆ่าเหมือนกันแล้วทีนี้ได้ยินเสียงร้องไห้โลคือตรงกลางร้องมึงจะร้องไห้ทำไมเนี่ยมึงตายเพราะอะไรแล้วไอ้คนกลางก็พูดเลย
ว่า
กูยังไม่ตายกูมาขี้
มันต้องซอยเป็นแว่นนะครับเพื่อน
เพื่อนครับผมถามทีว่าดีวัวนี่คือขี้วัวใช่ไหมครับไอ้สีเนี้ยโอ้เชิดใช่ไหมโล
ใช่เหรอมันคือขี้ใช่ไหม
เออคือขี้ต้องเอาไปต้มก่อนต้องไปต้มด้วยเหรอโล
ใช่เหรอ
กินมะนาวคนละครึ่ง
โอ้ my god
สีเขียวในถุง
แล้วผมได้ส่วนแบ่งอะไรไหมเนี่ยครับผมไปกิน
เอามาทำอย่างเงี้ยโล แสบอีหลีตอนนี้ก็เหลือหอมใช่ไหมโลที่เหลือ
ใช่ครับหมดแล้ว
โอเคเดี๋ยวเราจะมายำใช่ไหม
Yeah sure
เฮียแล้วนี่คือต้องใส่ใช่ไหมเลือดเนี่ย
ใส่
โอเคหั่นผักมาประมาณครึ่งชั่วโมงได้อีเหี้ยต่อไปเราจะใส่
เฮ้ยไม่ได้พี่เข้าใจว่าต้มเพี้ยไว้แล้วก็ทิ้งให้มันหายร้อน
จริงเหรอ
ก็เลยบอกให้ต้มก่อนไง
ไอ้โลแก่พี่หน่อยได้ไหมโอ้โหเนี้ยกลิ่นลืม มึงก็ใส่ดิ มึงรีบใส่
เฮียกูจะใจขาดตายเมื่อกี้
ต้มกี่นาทีครับเพื่อน5 นาทีมีฟองด้วยอะตักฟองออกใช่ไหมเนี่ยมันสิกินได้ดิ
ได้อยู่
โอ้ยแม่นเนี่ยล่ะเพื่อนครับมันฟองมันขึ้นมาแบบนี่แหละกินอาหารที่ฉันคุ้นเคย โอ้ยเฮียแม่งไม่ได้เลยว่ะเพื่อนไอ้ว่าพอได้แล้วเด้อบ่ไหวบ่ไหวกินบ่ไหว ต้องชิม เพื่อนบอกต้องชิม
คือมันกลิ่นขี้ไปฮะ
เออดีโล
คนละครึ่งอ่ะ
อีเหี้ย พี่นับ3 2
อ้าวเฮียหก
โอ้โหมึงไม่ต้องเป็นห่วงกูขนาดนี้ก็ได้ไอ้เด็กเหี้ยเอ้ยอะไรนะโล1 2ฮัลโหลพี่นับ3 2 1นะ3 2 1 แป๊บนึงกูรีแป๊บนึงมันได้กินไหมไม่โลไม่แก
กินครับ
ไปเหี้ยกูเห็นละอยู่เฉยๆ
เดี๋ยว
กูแดกฟรีอีเหี้ยมันต้องเปิด
ไม่
รับรถก่อนโล
ถามเพื่อนก่อนถามเพื่อนก่อน
ไม่ อย่า สดให้ได้ยิน
คือมันกินได้จริงเหรอ
นับสาม
เฮ้ยเดี๋ยว
นับสอง เฮ้ยมึงจะเป่ามันไม่ได้ร้อนไอ้โลเร็วเจ้าคือคนอีสานเจ้าบอกอายว่าแซ่บพี่แซ่บตอนซีไปซื้อนะอายถามนะโลกินได้แมนบอแมนอยู่แล้วอายก็ค่อยนี่กินมาตั้งแต่เด็กเงี้ยเปิดตอมแซ่บพี่แซ่บค่อยนี่กินมาตั้งแต่เด็ก
กะ Yeah, boy.
เจ้าคือกินได้บ่
ได้อยู่
แมนบ่
แม่อยู่
แต่พอกินเข้าไปมันบ่เหม็นเพื่อนมันขม
ไม่เป็นหรอกไม่เป็นหรอก
เอ้ยเหม็นอะไรวะโอ้100 บาท100 บาท
จัดไปเต็มเต็มคนละช้อน
โล100 บาทเมื่อกี้พี่ให้เอง
เอาโทรศัพท์มา
กินก่อน
กินอยู่แล้ว
กินก่อน
ใจแรกใจดิ
กูพร้อมสแกนกินก่อน มาเดี๋ยวกูตังให้
ลิโอเมสซี่ฟอร์โนตอเรสคิริเอมบัปเป้กูจะกินได้นะ
เอาดิ
คือแบบ
เฮ้ยโลเร็วๆเว้ยทำไมมันช้าอะไรแบบนี้เนี่ยน้อง
อีเออซานชื่อมุยเตยไอไปเมียงปุย
เกินรอ ขอบคุณมากน้องอ่ะ เฮ้ยโลต่อน้องเพื่อนครับต่อไปเราใส่เนื้อหมูเข้าไปครับเพื่อนโอเคเราใส่เนื้อเข้าไปครับโอเคเพื่อน ทำดีๆทำดีๆเราเป็นคนสาธารณะเว้ยโลต่อไปอะไรต่อเพื่อนเพื่อนครับอันนี้ใส่เลยไหมครับผ้าขี้ริ้วกับตับครับเพื่อนรวมกันเลยไหมใส่เลย
เยี่ย
โอเค
อีเดียใส่
เฮ้ยคนละ EP
มะนาวใส่
เพื่อนรู้ป่าวว่าเพี้ยที่เพื่อนกินคือขี้ที่อยู่ในลำไส้วัวที่มันยังไม่ย่อย
โอ้โหนี่กูแดกขี้จริงๆเหรอวะเนี่ย
ใส่พริกก่อนไหม
โอเคพริกใส่เลยอุ้ยแซ่บบอเนี่ย ฮะโลยิ่งกว่าแซ่บอีกอันนี้
ใส่ไรใส่ไรแม่นบอ
แมนยู รสดีเล็กน้อยเพื่อนเล็กน้อยข้าวคั่ว
ถ้าใส่เลือดห้ามใส่มะนาวใส่มะนาวห้ามใส่เลือดไม่งั้นเลือดจะแข็งตัวไอควาย
ไอโลสรุปใส่ไม่ได้โล
ใส่ได้
แล้วเราจะเอาเรื่องมาทำไมล่ะน้อง
ไม่รู้ว่ะพี่
อ้าวผงชูรสใส่หลายแซ่บหลายใส่อีก ไอโล มึงเอาช้อนมาตักออก
ใส่ลายแซ่บลาย
ไอ้โลกูว่าแดกไม่ได้เนี่ยมึงใส่เหี้ยอะไรของมึงวะ
ผมว่าอร่อยแถมปลายัง
ยังน้ำปลาใส่เลย กูว่าแดกไม่ได้เรื่องนี้เราไม่ใส่เหรอเนี่ยอันนี้เราซื้อมาทำไมเนี่ย
เราจะ
แกะก่อนสิเราแกะก่อนสิ
อันนี้ตัวหวานเลยเราไปติมรูปะ
เพียใส่ประมาณเท่าไหร่ครับเพื่อนผมไม่กินขมนะดีวัวใส่เท่าไหร่ครับเพื่อนครึ่งช้อนโลอย่างละครึ่งช้อนดีวัวครับเพื่อนใส่เลยเพีย ใส่เลยถึงเทือของพระเอกเราแล้วเลือดครึ่งหนึ่งว้าวจริงเหรอ
ว่าน่าจะต้องประมาณนั้นอะเพราะว่ามัน
What the fuck
ที่ผมเห็นอะมันคือมันจะแดงแก่เลยเว้ย
เอาเลยเอาเลยโอ้โหไอคือคนอีสานเนาะสีแดงได้บนเนาะโอ้ยแดงเถือก
แดงแดงทั้งพริกแดงทั้ง
ที่มึงใส่อดีเพื่อนนเพลี้ยในถ้วย
แทนกันได้ผมอะ
ใส่ผักเลย
โรหอมแก้ติมโชว์หน่อยโรหอมแก้ติมโชว์หน่อย
อดทนมานานแล้วกูรอทีมหัวใหญ่มากูเพื่อกูจะระเบิดนี่ไง
ถ้ามึงหนีกูกลับบ้านนะกูกระทืบมึงแน่ขอจานหน่อยครับขอจานหน่อยครับน่าจะเสร็จละโลเดี๋ยวค่อยชิมทีเดียวดีกว่า
ว่าไปมันก็น่ากินอยู่นะเว้ยเราเดือดเสร็จแล้ว
ตอบมาเราจะทำเราเอามาต้มหรือเอามาจี่ดีเพื่อนแนะนำหน่อยครับต้มใช่ไหมเพื่อนแนะนำมาว่าต้มขอน้ำเปล่าหน่อยครับใส่เข้าไป โอเคเอาไปต้มก่อนสักแป๊บหนึ่งเพื่อนเดี๋ยวเราเอามาจี่กันครับเพื่อจะได้กินแบบกรอบกรอบไอ้ทำดีๆดิน้องไอโลมันลกเลอะเทอะไปหมดเลยเนี่ยเดี๋ยวหาเขาหาว่าเราสกปรกจริงๆแล้วเราไม่สกปรกนะเว้ย
โคตรโสโครกเลยเลยอะ
ไม่ได้เอ้า
ต้องรับรถเป็นเพื่อนโรถือว่าขอละเพื่อน
เฮ้ย100เนี่ย100
ได้เพื่อน Cheers ฮะ ไอ้โล
นาแข็ง
แล้วเอาขามาลองทำไมอ่ะเหี้ย Thank you very much.
Thank you thank you มึงยังเสร็จไม่หมดเลยไอ้สัสเสร็จให้หมดด้วย
คือถ้าหนังมันมีขนให้เอาไปจีแต่ถ้าไม่มีขนเอาไปต้มแต่ถ้ามีขนดำๆอันนั้นหมอยพวกมึงไง
เฮ้ยลืมเรื่องกูไปหรือยังวะ
เอาไปต่อยอดนะเพื่อน
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับเพื่อนครับอยากให้ดูหลังบ้านมากเลยเดี๋ยวพาไปเดินดูหลังบ้านระหว่างที่รอนี้ไอโลภาคนะไอโล
นะครับเชียร์สวัสดีครับอยู่กับผมวรโชตินะครับผมวันนี้ผมกำลังจะเดินเข้าไปพาไปดูหลังบ้านนะครับคือฟันแม่งกูไม่โคตรขาวเลยเฮียเอ้ยเพื่อนไม่ต้องตกใจนะครับว่าผมหายไปไหนเพราะว่าไฟไม่มีเพื่อนผมก็ผิวดำประมาณนี้ครับแต่แน่นอนเดี๋ยวว่าผมจะโผล่มาแน่ไงผมมาแล้วว้าวสุดยอดเลยครับทุกคนโอ้ยห้องเนี้ยมันแต่ก่อนมันเป็นห้องน้ำนะครับเป็นห้องขี้คือผมกำลังจะ renovate เป็นห้องของผมนะครับอันนี้จะเป็นโซนที่ต้องทุบออกไปนะครับโอ้โหเพื่อนเป็นไงคือวันนี้ผมไปนั่งขี้ครับผมไปนั่งขี้แล้วตาลุดเดินผ่านมาตาลุดผมตอนผมนั่งขี้อยู่นะครับโอ้โหแย่มากเลยอะ
ลบก่อน เฮ้ยเหี้ยแม่งดมตูดกู
กล้องอาจจะไม่เห็นแต่เรารู้กัน
เหี้ยนี่
โอเคผักเสร็จแล้วในเนี่ยเขาจะมีกับกระเทียมทุบกระเทียมสับด้วย
เขาสับ
ใช่มันต้องทุบก่อนแล้วค่อยสับ
มันรู้ไอ้เหี้ยมึงฟังกูสิ
ถ้าทุบก่อนมันก็จะง่ายไม่ต้องแกะเปลือก
อ๋อ
เฮ้ย เถียงคำนี้อ่ะ
โอ้ยน่ากินมากเปื่อยมากกูว่าเมนูเนี้ยน่าจะอร่อยกว่าลาบเลือดหรือเปล่าเฮ้ยถ้าสมมติว่าลาบเลือดกูกินลาบเลือดแล้วลาบเลือดแม่งอร่อยมากจริงๆนะแม่งเปิดล็อกชีวิตกูเลยจริงๆ
เตรียมตัวไอติมหูดับ
จริงๆเผลอๆกลัวมานั่งทำเองอย่างเงี้ยเพื่อนเฮียอยากลองชิมเหมือนกันนะเดี๋ยวเราจะเอาไปจี่ครับเพื่อนให้มันกรอบ
วัตถุดิบหลักของเรามาแล้วครับพี่น้องได้เวลาครับอันนี้จะเป็นไออาหารจานพิเศษครับ
ได้เวลา
ยังไม่ถึงคิวพี่หรอครับ
ยังไม่ถึงยังไม่ออกคิว
อันนี้กินได้ยังครับ
ไม่ได้ไม่ได้บอกไม่ได้ใช่เพื่อนผมเอาหนังวัวมาจี่แล้วครับเพื่อนเอาให้ดำๆแล้วเอามาทุบมันจะดำให้เหรอวะวัวไม่ใช่ไรโลทำไมควันมันขึ้นเยอะขนาดนี้วะน้อง
มันเป็นอันนี้แหละมั้ง
เช็ดกล้องหน่อยกล้องหมอกไม่ใช่หมอกไอ้สัตว์ควันเต็มห้องกูเลยเนี่ยระวังระวังระวัง มึงอะอยู่เฉยๆมึงเหี้ยตบแม่งเสร็จแล้วครับเพื่อนตอนนี้กำลังจะทำอะไรโล
พี่ติม
หั่นนะครับเอาแนวไหนครับ
แล้วถ้าพี่บอกว่าถ้าเป็นแนวตั้งล่ะ ฮะ มึงปล่อยกูจมเลยเหรอ
หนังงัวจี
หุ้ยน่ากินนะอันนี้น่ากินนะ
มันออกแบบน่ากินน่ากินอ่ะ
อันนี้น่ากินนะ
โรตบติมโอน100
เฮ้ยมึงเห็นแก่เงินขนาดนั้นเลยเหรอโล
50 50
ถ้าสมมุติว่าเรากินลาบเลือดแล้วผมกินอร่อยนะกูว่าพวกมึงต้องไปทำตาม
โรกอดโชดหน่อย
เพื่อนครับมาเราจะมาทำยำกันครับใส่พริกป่นไปพอประมาณใช่ไหมเพื่อนมะนาวใส่เลย
มะนาวนี่เปรี้ยวไหม
เปรี้ยวสิ
มีเปิดเล่าเรื่องไหมพี่
ชูรส
ผงชูรส
พอดีมีเรื่องเล่า
เวลาใส่อะไรใจเย็นเพื่อนไม่ทันใจเย็นๆ
ใจเย็นใจ
น้ำปลาเพื่อนใส่เลย
นิดเดียวพอ
โลถ้ากินนี่ร้องเพลงได้เลยนะน้อง จริงๆนะ
ให้ 100 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยม 100 P
มือขวาผมหยดเป็นกองปากลายร้องเป็นบทเป็นกองไม่ได้เหมือนซีรีส์ที่มันตบเป็นตอน
เพื่อนครับกำลังใส่หนังหมูใส่เลย
กระเทียมเจียว
กระเทียมเจียวหอมเจียวเพื่อนใส่เลย
ใส่หมดเลย
จริงเหรอ
มันใส่หลายแซ่บหลายเหมือนกัน
ฮะ
หุยอีจริงๆ
ว่าอร่อยกูก็ว่าอร่อยวะผักใส่เลย อุ้ย ยำหนังวัวเสร็จแล้ว
ไอ้ พี่ทีมพี่ทีม
ไอ้โหล
เหี้ยเอ้ยแม่งหนีบตีนหนู
อีเหี้ย
ไอ้ตรงเนี้ยไม่รู้อะตรงไหนอะ
แล้วมึงไปทำมันยังไงอ่ะ ดูดิฮะ กวนตีนหน่อยสัตว์ แม่นี่เดี๋ยวกูเอาเดี๋ยวกวนตีนเหี้ยนี่ มาเด้อพี่น้องกินข้าวลองชิมนี้ก่อนไหม
ได้
ยำหนังวัวจีชอนหนังวัวจี
อาริกาโต
วัวหรือขี้ ไม่ต้องพูด1 นาที
อ๋อไม่ต้องพูดแสดงสีหน้าเอา อันนี้ชอบเหรอ
อร่อยนะ
อร่อยนะเพื่อนมาต่อมาทีเด็ดเราลาบเลือดถ้ามันเป็นยังไงหรือว่ายังไงกูบอกตามนั้นนะเพื่อนคำเติบๆเลย เฮ้ยเพื่อนไอ้เหี้ยโด
มันดีพูดมันแดกไม่ได้แล้ว
กินได้อร่อยเลย
อร่อยเลยเพื่อน
ไม่รู้สึกถึงอะไรที่เราดมๆไปเหม็นๆไม่มีเลยนะสุดยอดมา5 คะแนนโล
ตอนนี้ผมให้9เต็ม10
อันนี้พี่ให้9เหมือนกันอันนี้พี่ให้10
ผมให้10เหมือนกัน
กูให้10เลยเพื่อน
อันเนี้ยผมคิดว่ามันจะเป็นตัวที่แบบคอยช่วยพยุงกลับเป็นว่าอันเนี้ยโดดเด่น
อันนี้เด่นกว่าเพื่อนคุณเชอรี่มาชิมดีกว่าคุณเชอรี่ไม่เคยกินใช่ไหมหนังงัวยำหนังงัว
ผมจะเลือกให้เพราะว่ามันจะมีอันนึงที่เหนียว
เฮ้ยขนอะไรอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยโล
สตรีมได้ตั้งชื่อไลฟ์เป็นหยางหยางได้ไหมครับ
เฮ้ยขนอะไร ขนอะไรหยิกๆอะยูโร
มึงไอ้เหี้ยเจ้าถอดกางเกง อีเหี้ย ต่อมาลาบเลือด
ออกเปรี้ยวนะแต่ว่าไม่เหม็นเลย
เลือกให้ ไม่เหม็นไม่เหม็น
แต่อันนี้เหม็น
อะไร
อุ้ยขอนิดเดียวไหมนิดเดียว
ไม่อันนี้ต้องเติบลาบเลือด ลุย
ถามจริง
เป็นไง
มันก็โอเคนะมันโอเคเพราะว่ามันมีผักไอ้พวกเนี้ย
ใช่
แต่ว่ามันแอบขมปลายๆนิดนึง
กินลาบอันตรายนะเพื่อนถ้า
คุณให้คะแนน
9อันนี้ให้8
เพื่อนไม่เคยกินเลย
เพราะ แอบขมไม่ค่อยใช่สไตล์ผมเท่าไหร่
แล้วก็จบไปแล้วครับ
อยากเอาข้าวเลี่ยงจิ้มลาบ
เอาแล้วครับมึงพูดเหมือนเด็กติดเกมอ่ะ
เพื่อนก็เสร็จไปแล้วสำหรับยำหนังวัวจี่แล้วก็ลาบเลือดนะครับเพื่อนโอ้โหวันนี้
เกินคาดจริงๆเพื่อนคือผมไม่เคยกินมาก่อนเลยนะลาบเลือดเนี่ยไม่ได้ดี perfect ขนาดนั้นแต่ไม่ได้แย่นะเพื่อนคือกินได้ถ้าใครชอบ
ก็อย่าลืมกดไลค์
กดติดตามให้กับช่องวรโชติด้วยนะครับสำหรับนี้โชติกับโลต้องขอตัวลาไปก่อน
แล้วเจอกันใหม่
ครับ
แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าสวัสดี
หา
ใครบอกเพลงนี้ไม่โยกขอโทษทีว่าโชดไม่แคร์พวกมึงอยากจะพูดอะไรก็พูดกันไปเพราะโชดไม่แคร์เพลงนี้มันมีอีโก้แต่ที่แน่ๆโชดไม่แคร์มันถึงเวลาทำเงินยืนยันคำเดิมว่ากูไม่แคร์